สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำไข่เค็มนะครับ ก็ เป็นสูตรใหม่นะครับ เพราะว่าเราจะทำไข่เค็มเพียงแค่ สิบเอ็ด วันนะครับ เราก็สามารถ นำมาออกมาทำอาหารได้นะครับ ก็ ไม่ยากเลยนะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะนำไข่นะครับ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้น ใช้น้ำส้มสายชูนะครับ เทลงไปที่ไข่นะครับ ครับเราก็ เทลงไปนะครับ เราจะแช่น้ำส้มสายชูไว้นะครับ สิบนาทีนะครับ ถามว่าแช่ไว้เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อให้เปลือกไข่เขาบางนะครับ จับเวลา สิบ นาทีนะครับ ก็เป็นวิธีการทำไข่เค็มที่ อร่อยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องรอถึง ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ เราย่นเวลาได้อีก สิบ วันนะครับ ก็สามารถ ทำกันได้ทุกท่านนะครับ นี่ครับ แช่น้ำส้มสายชูไว้เลยนะครับ สิบ นาทีนะครับ ครับหลังจากที่เราแช่น้ำส้มสายชูไว้ สิบ นาทีนะครับ ก็จะเห็นว่าไข่เรานะครับ เปลือกไข่เรา สามารถ ลอกได้ออกอีกชั้นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ จากนี้ไปเราก็จะนำไข่ไปล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ก็มีฝาปิดมิดชิดนะครับ เรามาดูกันนะครับ เราก็นำไข่ครับไปคลุกกับเกลือเลยนะครับ ครับ ก็พยายามให้ไข่อย่าแห้งนะครับ ถ้าแห้งเขาจะไม่ติดนะครับ นี่ครับ คลุกไว้แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปวางไว้ ก็อยู่ที่เราต้องการให้เขาเค็มมากเค็มน้อยนะครับ ก็อยู่ที่เรา คลุกเกลือนี่นะครับ ครับหลังจากที่เราคลุกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะ ปิดฝาไว้นะครับ แล้วก็เอาไปวางไว้ ที่อุณหภูมิห้องปกติเรานะครับ นี่ครับก็คลุกแบบนี้ครับแล้วก็ปิดฝานะครับแล้วก็ไปวาง ไว้ที่อุณหภูมิห้องปกตินะครับ ครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการทำ ไข่ดาวเอ๊ะ ไข่เค็มนะครับ เดี๋ยวครบกำหนดเราค่อยมาดูกันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราหมักไว้สิบเอ็ดวันนะครับเราก็มาทำการเปิดดูนะครับเราก็จะ ทำการต้มนะครับ ก็คือว่าสิบเอ็ดวันก็พอดีนะครับที่เราทำไข่เค็มนะครับ ก็ถ้าปกติแล้วเขาก็จะ หมักไว้ยี่สิบเอ็ดวันนะครับแต่ว่าสูตรนี้ เราจะหมักแค่ สิบเอ็ดวันนะครับเดี๋ยวเราเอาไปต้มดูนะครับ ครับหลังจากที่เราเอาไปต้มนะครับเราก็จะผ่าดูนะครับ ครับก็เป็นวิธีการที่ อ่า รวดเร็วนะครับคือเราไม่ต้องรอถึงยี่สิบเอ็ดวันนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่า สีสันสวยงามมากนะครับ ก็รสชาติก็ อ่าเหมือนไข่เค็มทั่วไปนะครับแต่ว่าเราย่นเวลาจากยี่สิบเอ็ดวันเหลือ สิบเอ็ดวันนะครับเพราะว่าสูตรเราก็จะใช้น้ำส้มสายชู นะครับแช่น้ำส้มสายชูไว้สิบนาทีนะครับเพื่อให้เปลือกไข่ บางครับทำให้ ความเค็มของเกลือนะครับซึมซับเข้าไป ได้ เร็วกว่าปกตินะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ